คอยตบผมให้อยู่ในกรอบอยู่ตลอดแล้วก็ต้องขอบคุณพ่อนะที่คอยแบบ ห้ามปรามตั้งแต่เด็กๆนะครับไม่งั้นผมอาจจะเกเรไปมากกว่านั้นก็ได้ ต้องขอบคุณพ่อที่ <laughs> ก้อนหินก้อนนั้น <laughs> ก้อนหินก้อนนั้นที่ปาผมนะครับ นั่นแหละถ้าพ่อดูอยู่พ่ออาจจะนึกได้นะนี่ทุกคนยังไม่รู้นะผมก็เลยบอกนะครับ พ่อรู้ให้พ่อโทรมาเลยเดี๋ยวพ่อโทรมาบอกทำไมเนี่ย <laughs> แสบมากเลยนะเลิศ เอาละครับความลับ อย่างที่สองนะครับ อะไรดีฟุกความลับอย่างที่สองอ๋อนี่ เลย นะครับความลับอย่างที่สองผมยังไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ย แม้กระทั่งช่อง YouTube ของผมยังไม่ได้บอกนะครับก็คือผม ได้ รับ โล่จาก YouTube มาแล้วนะครับนี่ทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับโล่จาก YouTube มาแล้วนะครับนี่ก็คือเป็น ความลับ ที่ มีความรักซ่อนอยู่ก็คือทุกคนช่วยกันกด Subscribe ให้กับเบน Alert จนถึงตอนนี้ เกือบจะ 300,000 แล้วล่ะที่ทุกคน มอบความรัก อีก 20,000 กว่าคนนะครับครบ 300,000 ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่อง Ben Alert Official นะครับก็นี่แหละเป็นอีกหนึ่งความลับนะครับจริงๆมาถึงนานแล้วผม ยังไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามีอีกหลายคนที่ผมอยากขอบคุณด้วยนะครับต้องรอเขาก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็เจอใครไม่ได้เลยนะครับเจอแต่ Friday เนี่ยมีอยู่บ้านนะฮะ <laughs> นี่ครับโล่ YouTube ของผมได้มาแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนช่องของผมนะครับยังไงก็ฝากดูรายการต่างๆที่ผมทำในช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ ฝากดู ไลฟ์ ทุกไลฟ์ Shopee Live เนี่ยฝากดูด้วยนะครับผมความลับข้อที่2ผ่านไป ข้อที่3อะไรดี คิดก่อน ความลับข้อที่3ที่ทุกคนไม่เคยรู้อ่ะ ความลับข้อที่3ความลับไม่ใช่ความลับ ความลับข้อที่3เอาเป็นว่า ความลับนี่ก็เป็น เหมือนความรักอีกอย่างหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังก็คือ ผมเนี่ย รู้ว่า เวลาที่คนติดแฮชแท็กเนี่ยผมชอบเข้าไปส่อง แฟนคลับทุกคนใน Twitter นะครับ ผมก็แอบเข้าไปดูว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ย คนเนี้ยเป็นยังไง คนเนี้ยชอบไปชอบใครหรือว่า คนเนี้ยกำลังอินกับอะไรอยู่ผมก็แอบเข้าไปส่องแล้วก็อาจจะไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเนียนๆเข้าไปนะครับหลายๆคนก็อาจจะร้อนตัวนะครับหลายๆคนก็ ไม่ติดแฮชแท็กนะครับแต่คนก็ติดแฮชแท็กนะครับก็มีหลากหลายคนมากนะครับผมก็เลยเฮ้ยตามแอบเข้าไปดูว่าคนนี้ประวัติความเป็นมาเขามายังไงเขาชอบใครมาหรือว่าเขาชอบเบนซ์อเลิร์คนเดียวเนี่ยก็ ตามไปดูนิดๆหน่อยๆ <laughs> ก็ถือว่าเป็นความลับอีกหนึ่งอย่างที่ ก็มันเป็นความรักจากเบนซ์อเลิร์อะที่อยากที่จะเข้าไปรู้จักอยากที่จะเข้าไป take care แฟนคลับที่ เป็นแบตเตอรี่ของอเลิร์นะครับก็อยากรู้ว่าเอ้ยเขา ยังอยู่กับเบนซ์อเลิร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งความลับที่ ก็เป็น3อย่างแหละนะครับตั้งแต่พ่อ ไล่เคลี้ยงก้อนหินนะครับแล้วก็โล YouTube เมื่อกี้นะครับแล้วก็ ทั้งแอบส่องแฟนคลับทุกคนนะครับก็เป็นอีก3ความลับที่ทุกคนจะได้รู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เป็นอีก3ความรักที่ผมรักมากๆเช่นกันนะครับทั้งพ่อทั้ง คนผู้ดูทุกคนแล้วก็ แฟนคลับทุกคนแบตเตอรี่ของเลยทุกคนนะครับขอบคุณมากๆที่ คอยมอบความรักให้กันเสมอมานะครับ เอาล่ะ700,000ละอีก 200,000 กว่าหัวใจนะครับวันนี้เราโอ้โหครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าสุดยอดนะเอาล้านหัวใจเร็วๆเลยเบนจะจีบทุกคนให้ได้ดูกันนะครับว่าเบนซ์อเลิร์มีสไตล์การจีบที่ เฮ้ยเฉียบหรือเปล่าถ้าไม่เฉียบก็ ขอโทษด้วยครับ ฟังเพลงไปก่อนครับทุกคน ทุกคนบ้าง ทุกคนบอกว่ากลัวแล้วนะไม่ต้องกลัวครับผมเข้าไปแบบสันติ <laughs> ผมเข้าไปส่องแบบนิดๆหน่อยๆนะครับว่า ทุกคนยังพูดถึงผมอยู่หรือเปล่าหรือว่าทุกคนหนีไปหาคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยผมก็เข้าไป อัปเดตชีวิตของทุกคนบ้างนิดๆหน่อยๆถ้าว่างนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เพราะว่าต้องทำวิจัยด้วยนะครับต้องอ่านหลายๆอย่างนะครับก็ เข้าสู่ โหมดการเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พยายามปรับตัวอยู่ตอนนี้ก็คือเรียนออนไลน์ก็มันค่อนข้างที่จะแบบ นะ ไม่เหมือน onsite อ่ะเหมือน onsite นะครับ มีคนบอกว่าหนูไม่ได้หนีนะหนูอยู่ตลอด จริงเหรอหนู ไม่ได้หนีหรอ800,000แล้วฟุก800,000แล้ว 1.5 ล้านถึงป่ะฟุก1.5 ล้าน เกิน1.5 ล้าน <laughs> เอาว่ะ นิ้วล็อกแล้วพี่เบนซ์ ต้องฝึกไว้นะฝึกนิ้วล็อกไว้ทุกคนจะได้เรียนรู้จากการที่ทุกคนเข้ามาดูแอป Shopee เนี่ยเพราะว่าเป็นแอปที่บริหารนิ้วได้ดีเหลือเกินนะครับทุกคนก็เข้ามาดูก็ได้แล้วก็เข้ามา ช้อปปิ้งสินค้าที่มี70ชิ้นนะครับ ด้านล่างนี้นะครับมุมซ้ายล่างของทุกคนเนี่ยสามารถช้อปปิ้งได้เพราะว่าราคาสินค้าของ Shopee เนี่ยมีราคาทั้ง ถูกถูกแล้วก็ถูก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 นะครับก็แบบมีส่วนลดมีทั้ง ส่งฟรีอะไรต่างๆทุกคนพยายามอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ Shopee ไว้แล้วก็ จะได้แบบรู้สึกว่าทุกคนตามทันโค้ดต่างๆที่ ต้องเรียกว่าโอ้โหมันคุ้มอะคุ้มในคุ้มอีกทีนึงนะครับติดตามไว้ให้ดีนะครับ เก็บโค้ดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็ พยายาม มีโค้ดอะไรผมก็ยังหาอยู่นะครับ <laughs> ผมก็เป็น ตอนนี้ผมเกือบเป็น ไม่น่าจะเป็นแล้วมั้ง Gold Member ของ Shopee ได้ Silver หรือว่า Gold Member นี่แหละผมเกือบจะเป็น Gold Member แล้วอีกประมาณ2ชิ้นเองมั้งนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะเอา Gold Member จาก Shopee ให้ได้นะครับซื้อเก่งแหละใช่ครับเดี๋ยวมีคลิปนะครับ Unbox นะครับให้กับทุกคนได้เห็นกันว่าทุกคนจะได้รู้ว่า1อาทิตย์ที่ผมซื้อมาเนี่ยของเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกคนได้รู้กันผ่าน YouTube ของผมอีกทีหนึ่งนะครับติดตามนะ Unbox กล่องจาก Shopee ที่เบลเลยได้สั่งมานะครับ น้องไม่ได้หนีค่ะแค่แวะเฉยๆแวะไปหาคนอื่นปุ๊บ เข้าใจแหละ <laughs> ขอให้แบบอยู่ด้วยกันตลอดก็พอแล้วก็นึกถึงกันบ้างนะครับ ขอกำลังใจในการเรียนออนไลน์หน่อยค่ะก็พี่ก็อยากได้กำลังใจเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะสำหรับพี่นะครับก็เรียนออนไลน์มันใช้ทั้งแบบสมาธิใช้ทั้งenergy ในร่างกายต่างๆก็ อยากที่จะเห็นใจด้วยแล้วก็อยากให้กำลังใจด้วยนะครับสู้ๆแล้วก็ผ่านมันไป ให้ได้นะครับเกรด4รอเราอยู่นะครับเกรด A ก็รอพี่อยู่นะครับ พี่พยายามเรียนให้ได้เต็มที่เหมือนน้องนะครับตั้งใจนะครับสู้ๆครับ1.5 ล้านคือเบเบมีคนบอกอุ้ย900,000แล้วอะปุ๊บเดี๋ยวอีกประมาณ15นาทีทุกคนต้องได้1.5 ล้านนะ1.5 ล้านนะแต่งเพลงผมก็ไม่รู้ว่าจะร้องเพลงไงให้ทุกคนเหมือนกันนะฮะแต่งเลยกัน ได้ยินเสียงเปียโนไหม ได้ยินไหม สู้ค่ะ สู้ค่ะ ครับ900,000แล้ว1.5 ล้านจิ๊บจิ๊บใช่ไหม ไอ้คนบอกว่า1.5 ล้านแค่หน้าปากซอยนะครับเบเบ้นะครับจัดไปทุกคนแล้วทุกคนกดถึงผมก็ จัดให้อ่ะ ไม่มีอะไรจัดให้ไม่ได้สำหรับแบตเตอรี่ของเลยทุกคนที่เข้ามาดูนะครับตอนนี้ นะครับฝากติดแฮชแท็กใน Shopee X Ben Alert ด้วยนะครับเดี๋ยวจะตามเข้าไปอ่านใน Twitter นะครับเพราะว่า ผมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนมี moment ไหนที่ชอบเบนอเลิร์นะครับ แชร์กันได้นะแฟนคลับทั้งคนที่เพิ่งรู้จักเบนอเลิร์ในตอนนี้ด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์ใน Shopee Live ตอนนี้นะครับ ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะครับ Shopee X Ben Alert ใน Twitter นะครับเดี๋ยวเบนอเลิร์จะตามไปดูนะครับว่าคุณชอบเบนอเลิร์ตรงไหนคุณชอบ
ไม่หิวข้าวเหรอ